ทางนี้ เอฟ ซี ของยายเฟื่อง หนูหาข้าวกินลูก
แม่ทอดอะไรอ่ะ
ทอดอะไรไม่รู้
ไม่กินหมูหอมจัง สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
กดไลค์กดแชร์
กด subscribe กดไลค์นะคะ
นี่ไง
อย่าลืมน้องปุ๊จุอีน้องปุ๊จงหนู
ไปจิ้วไปจิ้วไง
ปุ๊จู น้องปุ๊จู
อ่ะรีวิวให้คุณผู้ชมดูดิ
นี่ค่ะ นี่
โอ๊ยแม่บีบไม่ออก กระถือดิ อืม
หยิบได้หรือยัง
จะดูดิ ให้คุณผู้ชมดูก่อน ร้อนเหรอ เอาชิ้นน้อยๆมั้งดิ ไปนั่งกินตรงนู้นลูก
โชว์โชว์ให้คุณผู้ชม
ขยับมาทางนี้น้องปูนเออ
เอ๊ะอย่ามาบังอย่ามา
ปูนก็หยิบไปที่คุณผู้ชมเขาไม่เห็นนะน้องปูน
อันไหนของหนูอ่ะเฮ้ยของหนู
ค่ะ
จะเป็นเอาชิ้นนี้อ่ะเอาสองชิ้น
เอากินไปลูกกินข้าวด้วย อ่าจะต่อยเขาอีก
เราบอกว่าสองชิ้นก็พอ
อืมอันนี้แบบนี้ เดี๋ยวแม่ตาซื้อมาให้ใหม่เย็นเนี่ย
โอเคค่ะไม่ให้ให้พี่จะติดปกป้องไก่
เอากินไป
เราเล่นกันติด
อร่อย
เดี๋ยวพี่กัดกินเลย
เอาแล้วกินไปแล้วล่ะ
อร่อย แต่ว่าร้อน
กินข้าวด้วย เออล้างหน้าก่อน
เอามา
ไม่รู้อะไรเยอะจัง เปิดผมออกก่อนค่ะ
เอ๊ะมันต้องเอาไปสามฟองอีกแล้วมันน่าจะหมดแล้ว
เอ้า ไม่จะกินได้เหรอคุณ มันกินตรงนี้
อืม แม่ ป้าจะไม่กินเลย แม่ แม่
อ่ะ กินดีๆไปนั่งกินดีๆลูก
ไม่มีใครเห็น
เอาไปบายคุณผู้ชมก่อนสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บ